Tech Talk
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Tech Talk ฮะวันนี้แปลกๆแม้มานั่งกันสองคน
มีสองคนอ่า
นะมานั่งกันสองคนก็ผมได้เอาน้องคนหนึ่งนะฮะจากเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยตื่นเต้นมาก ต้องบอกว่าน้องคนนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะฮะของเราเนี่ยเขาเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ Apple ฮะโดยตรงนะฮะ
โอ้โหเล็กก็เกินไปพี่
เพราะฉะนั้นเฮ้ยเพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยจากเหตุการณ์ It's Glowtime เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะอยาก
อืม
เปิดตัวกันหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 สินค้าอีกหลาย
ใช่
ๆ อย่างเนาะ
ใช่ Apple Watch เอย
ก็
AirPods นะครับ
ใช่ นั่งดูกันอยู่สองคน
ใช่ นั่ง react กันอยู่สองคน
อ่า วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันนิดนึง
อืม
กับเรื่องเมื่อคืนว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับ อ่ะ มาที่ตัวแรกก่อนเลย เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นเขาเปิดตัวนะก็ไล่มาเนาะเรามาคุยเรื่อง iPhone กันไหม
อ่ะ Product Highlight เลย
เดี๋ยวคนน่าจะรอเอ่อ Product Highlight
อ่า ครับ เมื่อวานมี
เป็น
เปิดตัวสี่
อ่า
รุ่นเหมือนเดิมนะครับ
อ่า รุ่นอะไรบ้าง
มี iPhone 16 iPhone 16 Plus นะครับ
อืม อืม
iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 16 Pro Max
อ่าซึ่งที่เก็งข้อสอบไว้ที่ผมออกไปหลาย
อ่า
ๆ อี พี นี่ค่อนข้างแม่นนะ
ค่อนข้างแม่นยำ เรียกว่าหลุดตามข่าวลือ
เออค่อนข้างแม่นยำ ใช่ หลุดตามข่าวลือแล้วก็เหมือนในความแตกต่างเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวไอ้ตัวที่เป็นรุ่นซีรีส์ธรรมดาเนี่ย
ครับ อืม
คิดว่าน่าจะขายดีนะปีนี้นะ
น่าจะขายดีด้วยราคาเขาลดลงด้วย
ครับ อ่า
อ่า ราคาเปิดตัวลดลงประมาณ สองพัน บาท
ตัวเริ่มต้นใช่ไหม
ตัวเริ่มต้นใช่
คือถ้าเทียบกับรุ่นของที่แล้ว
สองถึงสามพัน เลยใช่
อ๋อรุ่นที่คุณเพิ่งซื้อมา
รุ่นนี้เลยนี่
อ๋อ
อยู่ในมือผมนี่
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับที่เพิ่งซื้อสิบห้ากันมานะครับ
กับ ผู้ใช้ iPhone สิบห้า Series ทุกคนนะครับ
อ่าคุณได้ตกรุ่นเรียบร้อยแล้ว
ตกรุ่นอย่างเป็นทางการ ครับผม รวมถึงผมด้วย
อ่ะ
อ่า
เออน้องก็มาแต่เช้าเลยครับพี่ขายให้ผมหน่อย
ต้องมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง
โอเค
อืม
ก็รุ่นนี้เหมือนเขาจะใส่ตัวที่เป็นปุ่มเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าปุ่ม Camera Control
Camera Control
อ่า เป็นปุ่มคล้ายๆกับ Force Touch อยู่ข้างๆ ด้าน ด้านเดียวกับ
อ๋อ
ด้านเดียวกับปุ่มที่เป็นปุ่ม Power อ่า
อ่า
จะอยู่ตรงนี้
อยู่บริเวณนี้
อ่า ประมาณตรงนี้นะครับ
คือตอนแรกอะผมผมคิดว่ามันจะเป็นปุ่มแบบนูนๆ เรียกว่า Capture คือข่าวหลุดอะเขาหลุดว่า Capture Button
อ่า ใช่ เขาเรียก Capture
เนาะแต่พอออกมาจริงเขาเรียกว่าอะไรนะอีกที
Camera Control
Camera Control
อ่า
เออ Apple ชอบคิดคำเนอะไม่รู้
ปุ่มเอาไว้ควบคุมกล้องตามชื่อเลย
อ่า แล้วก็ที่ผมคิดตอนแรกอะคือผมอะเป็นคนแบบขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยใช่ไหมคราวเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นปุ่มที่เป็น
อืม
physical นูนๆออกมา มันจะมีปัญหาเวลาเราใส่กับพวกที่เป็นไอ้
ไอตัว hand ตัว grip อ่า
หกอ่า ที่มันเป็น grip จับอ่ะ ผมก็อ๋อรอบนี้เขามาเป็นบุ๋มๆไหม
ครับ
ก็เลยไปดูแล้วเอ้ยสรุปเขาใส่เป็นเหมือนเป็น Force Touch ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
เป็น Force เป็นเหมือน haptic เป็น Force Touch อ่า
อ่าเป็นแฮปเป็น haptic
เป็นปุ่มที่มันอาจจะไม่ต้องกดและคลิกลงไปจริงๆ อาจจะมีเซ็นเซอร์อ่า
อ่า มันสามารถสไลด์
ใช่ กด
ควบคุมเมนูกล้องได้
กดค้างได้กด กดคลิกทีเดียวได้ กด double click ได้ อ่าก็จะมีเรียกฟีเจอร์ของ
อ๋อ
ของกล้องที่แตกต่างกัน
อ่าแต่เหมือนช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวที่กดแบบกดแล้วโฟกัสอะไอ้สองจังหวะเนี่ยยังใช้ไม่ได้มั้งเหมือนต้องรออัปเดต
ครับ อืม เดี๋ยวจะตามอัปเดตมาอ่าช่วงปลายปลายปี
ไปปลายปีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองด้วยตัวฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยหลักๆที่เปลี่ยนไปก็น่าจะมีตัวนี้เนาะที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
แล้วก็ ซี พี ยู
ใช่ ซี พี ยู มีเปลี่ยนนะครับ จากตัว สิบห้า
อ่า
ซีรีส์ที่เป็นรุ่นธรรมดาเขาได้ชิปเอ
อ่า
สิบหก ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
อ่า
เอ สิบแปด ข้ามมาสอง gen เลย
อ๋อกระโดดข้ามไปเลย
อ่า กระโดดข้ามสอง gen เลยครับ
ของเจนคือไม่ได้ไปใช้ของ เอ สิบห้า
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของตัว iPhone สิบห้า อ่าเขาข้ามตอนที่เปิดตัว
อ่า
iPhone สิบห้า Series เนี่ยมันจะมี เอ สิบหก ใช่ไหมครับรุ่นธรรมดาอย่างนี้ได้
อ่าใช่ใช่
เอ สิบหก ใช่ไหมส่วนรุ่น
อ่า
สิบห้า Pro เนี่ยเขาจะได้ เอ สิบเจ็ด Pro อันนี้เขาข้าม
อ๋อ
step ไปเลยเขาข้ามสิบเจ็ด
เห็นไหมคุณผู้ชม
ไปเลยเป็น สิบแปด
รู้จริงก็เรียกรู้จริง
อ่าข้ามไปสอง gen ซี พี ยู
คือข้ามไปเลยแล้วก็ไปใช้ตัวเรียกเป็น
ครับ
เอ สิบแปด Pro แทนสำหรับรุ่น Pro
อ่าเป็น เอ สิบแปด ในรุ่น iPhone 16 ธรรมดา แล้วก็
อ่า
iPhone 16 Pro จะได้เป็น เอ สิบแปด Pro
อ่าคราวนี้ความร้อนนี่คิดว่ายังมีอยู่ไหม
ผมว่าเขาน่าจะ optimize มาดีขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูผล
อ่าต้องรอดูนะ
test กันอีกทีใช่ครับว่าเป็นยังไงใช่
ต้องรอดู โอเคนะครับแล้วก็สีใหม่ที่หลุดมาก็ค่อนข้างจะตรงตามข่าว
ใช่ แต่ว่าเหมือนสีสีของจริงจะสวยกว่าตัว
สีใหม่
mock up นะ สีเหมือนจะมีความแบบสดใสกว่า
อ่า mock-up จะตุ่นๆนะ
อ่า mock up มันจะดูตุ่นๆใช่ครับ
เออ ของจริงมันจะออกของจริงมันจะบอกไอ้ฝาหลังนะผมว่ามันคล้ายๆพวกแถวแถวสิบสาม Pro ที่เป็นสีทองอ่อนๆนะแต่ว่าตรงขอบอะมันคล้ายๆพวก เอ็กซ์ เอส ซีรีส์ เอ็กซ์ เอส ถ้าเราจำได้มันจะทองแบบมันจะ
อ่ารุ่นรุ่น Pro ใช่ไหม
อ่ามันจะทองแบบทองตุ่นๆหน่อยอ่ะมันจะไม่ได้ทองแบบทองจีนอ่ะเออนะ
Pro อืม ครับ อืม
โอเค
โอเค ทีนี้ในส่วนของตัวกล้อง อ่ะผมอัปเดตส่วนของกล้องนิดนึง
อืม
กล้องของ iPhone 16 นะครับ ก็มีตามข่าวลือเลย คือเขาเปลี่ยน
อืม
Camera Layout เป็นแบบแนวตั้งอ่ะเพื่อรองรับตัว
อ่า
Spatial Video
อ๋อ
ที่จะถ่ายแล้วไปดูในตัว Vision Pro ได้
อ่า
นะครับ ทีนี้ความแตกต่างของ สิบหก ธรรมดากับตัว สิบห้า ธรรมดาเนี่ย
อืม
คือกล้องเขาได้ สี่สิบแปด ล้านเหมือนเดิมตัวหลักนะครับแล้วก็
อ่า
Ultra Wide เนี่ย สิบสอง ล้านเหมือนเดิม แต่ความพิเศษคือตัว
อ่า
Ultra Wide เนี่ยเขาได้ Auto Focus
เหรอ
อ่าได้พอได้ Auto Focus เนี่ยมันทำให้ได้รับฟีเจอร์หนึ่งก็คือสามารถถ่าย macro ได้
เออก็แปลว่าเป็นธรรมดาตัวแรกที่ถ่าย macro ได้
ที่ถ่าย macro ได้ใช่ถ่าย macro shot ได้นะครับ
อ๋อ
ที่ความละเอียดสิบสอง ล้าน
เออมารอบนี้กักน้อยลง
อ่าอ่ามีความกักน้อยลงใช่ใช่ใช่หลายสำนักก็บอกว่ากักน้อยลง
เออ
ครับ มีอัปเดตกล้องมานิดหน่อย
ส่วนรุ่นรุ่นใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย
รุ่นใหญ่ก็จะใหญ่ไปเลยใช่ครับ
เออใหญ่ไปเลย
ตัวรุ่นใหญ่ สิบหก Pro นี่อ่าอัปเดตก็คือตัว Ultra Wide ได้กล้อง สี่สิบแปด ล้านด้วยเหมือนกันอ่าตัวเลนส์หลักปกติได้
อืม
สี่สิบแปด ล้านอยู่แล้วปีนี้เขา
อ่า
add ตัว Ultra Wide มาที่เป็น สี่สิบแปด
อ๋อ ultra wide ตัวเก่ามันไม่ใช่สี่สิบแปด
เป็น สิบสอง ล้านครับตัวเก่า
มันจะรู้สึกแตกๆอยู่อ๋อ
ใช่ มันก็จะมีความแบบเอ่ออัปเกรดความละเอียดมากขึ้นก็ถ่าย macro เต็มความละเอียด สี่สิบแปด ล้านได้อ่าภาพมันก็จะมีความ
อ่า
pro มีความสวยมากขึ้น
เออ ผมว่าก็หลายๆจุดก็ว้าวอยู่นะ
ถือว่าว้าวถือว่าว้าว
เนาะหลายๆคนที่รอคอยก็ถือว่าว้าวนะแต่ว่าเหงื่อแตกเดี๋ยวปัดก่อน
อืม <laughs> อยากได้ใช่ไหม
ฮะไม่ใช่ไออยากได้มันอยากได้อยู่แล้วครับแต่ก็คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูนะว่าไอ้ที่เราใช้อยู่มันน่าจะเปลี่ยนไหมนะหรือบางทีอย่างเพิ่งซื้อมาอย่างเงี้ยใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน
อยากได้ อืมอืม อืม อืม
แต่แต่น้องเต้เนี่ยจะเป็นประเภทใช้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยน
ใช้ได้ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่ามาพูดเลยเดี๋ยวคุณก็เปลี่ยน
นะผมยังยังใช้ยังถือใช้อยู่
นะโปรดีๆที่เจมานะ
อ่าหาหาหาดูได้รอดูนะครับโปรที่เจมานะ
เห็นเขาว่าเปิดจองวันที่สิบสาม
อ่าใช่ด้วยความที่ไทยเราเป็น tier หนึ่งแล้วนะครับก็จะเปิดจองพร้อมกับประเทศแบบอเมริกาอ่าคล้ายๆอเมริกานะครับก็จะเปิด
สิบสาม อืม อ่าสิบสาม น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งสิบสาม
อ่าเปิดจองวันที่สิบสามประมาณหนึ่งทุ่มตรงใช่ครับแล้วก็เปิดขายเปิดขายวันแรกวันที่ยี่สิบอ่าเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
ใช่ไหม รับเครื่องยี่สิบ รับเครื่องยี่สิบ อ่าที่สำคัญก็เดี๋ยวรอรอดูนะครับสำหรับสมาชิก J-Point นะเห็นว่า
ว่าจะมีโปรอะไร
เห็นว่าปีนี้ไม่ต้องรอด้วย คือไม่ต้องไปยืนรอปีนี้
อืมแต่ต้องรอดูนะครับตัวโปรโมชั่นจากจาก J-Point
อ่า เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
อืม
ก็แล้วเรามีอีกอันหนึ่งที่ว้าวที่เปิดตัวมาเนี่ย Watch
Apple Watch อ่า
ไม่พูดถึงไม่ได้เฮ้ย
อ่า
มันมาเหนือความคาดหมายคือตอนแรกอะไอตัว Ultra ผมคิดว่ามันจะเปิดเป็น Ultra สาม
อืมอืม
เนาะแล้วก็มากับสีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนาะแต่ไปไปมาๆมันไม่เปิดตัว Ultra สามเว้ยมันเปิดแค่สองเหมือนเดิม <laughs> แต่มันเปลี่ยนสี
อ่าเขาใช้ชื่อเขาใช้ชื่อ Apple Watch Ultra สองเหมือนเดิมแต่ว่ามีมีสีใหม่เป็นสี
เออ แต่มันเปลี่ยนสี
อ่าเป็นสีเป็น black เป็นสีดำเป็น black titanium นะครับ
เออ แล้วแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้เรื่องปัจจัยของสีนะแค่สีอ่ะ
มีผลนะ
ผมว่าบางคนใช้สองเหมือนเดิมนะแต่มันเปลี่ยนเพราะสี
แต่เปลี่ยน อ่ามีมีผลมีผลบางคนอยากได้ลุคที่มันดุมากขึ้นอ่าใช้สีดำ
เออมันโด่งมากขึ้น แล้วก็ไอตัวไอสิบหก Pro Max เนี่ยสีดำมันก็สวยนะมันดำแบบดำเลยนะ
สวยเขาบอกว่าสีดำของ
เออ
สิบหก Pro Series เนี่ยเขาทำให้มันเข้มขึ้นด้วยอ่าเข้มกว่าตัว
ใช่
สิบห้า
ใช่แล้วก็ขอบเขาเหมือนเขาขัดมาเงาเลยรอบเนี้ย
อ่า อ่ามีมีมี texture ที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับมี texture ของของขอบที่เปลี่ยนไป
เออ มันก็จะไม่ไม่ได้ด้านๆเหมือนรุ่นสิบห้าที่ผ่าน
อาจจะเงาขึ้นนิดนึงอ่าใช่
อ่าให้ให้ดูพรีเมียมขึ้น
ใช่ใช่เพื่อเพิ่มความพรีเมียม
อ่าให้ดูพรีเมียมขึ้น
นะครับ
ส่วน Watch ตัวที่เป็น Watch ธรรมดาตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะจะตั้งชื่อแบบเท่ๆ Apple Watch X อะไรอย่างงี้เปล่าแบบสรุปมาปุ๊บเนี่ยเป็นซีรีส์เทรน
อื ม อ่าใช่เป็นซีรีส์สิบเลย
อ่าเป็นซีรีส์สิบเลยแล้วก็ที่แบบว้าวจัดเลยคุณผู้ชมผมชอบสีดำนะมันออกตัว
เป็นซีรีส์สิบ อ่า
Jet Black เว้ย
ตัวตัวไฮไลท์เป็นสีดำตัวตัวไฮไลท์เป็นสีดำคือตัว
เออ คือ
Apple Watch เนี่ยปี นี้ออกอ่าตัวที่เป็นซีรีส์ตัวที่เป็นอลูมิเนียมนะครับมีอยู่สามสีมันจะมีสีเงินนะครับมีสีที่ออกเป็น
Jet Black ใช่ ใช่
rose gold หน่อยแล้วก็ตัวสีไฮไลท์เป็นสี
อ่า อ่า
Jet Black เขาเลยชื่อ
อ่า
Jet Black เหมือนตอนที่เขาออก iPhone เจ็ดอ่า
เจ็ด
iPhone เจ็ด
อ่า
Series iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus ตอนนั้นมีสี
อ่า
Jet Black ที่เป็นสีดำเงา
มันจะมีดำดำด้านกับดำเงา
อ่ามีดำด้านกับดำเงาตัวนี้เป็นเป็นอลูมิเนียมที่ขัดเงา
อ่า ชอบมาก ใช่
อ่าตัวแรกของของ Apple Watch เลย
ชอบจัดคือผมอ่ะค่อนข้างมีปัญหากับซีรีส์ที่เป็นอลูมิเนียมต้องเล่าอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นคนแบบเหงื่อเปรี้ยวอ่ะ
เหงื่อเยอะอ่า
เออเหงื่อเยอะคราวนี้เวลาเหงื่อเยอะมันเป็นมันเหมือนกับเวลาเราใส่พวกอลูมิเนียมอ่ะแป๊บเดียวมันขึ้นขี้เกลือแล้วมันเป็นมันด่าง
ครับ บางทีมันกลับตัวสีเครื่องอ่ามันลอก
มันกัด ใช่ผมผมก็เลยต้องซื้อแบบพวกสแตนเลสจริงๆไม่ได้อยากจะหรูเลยหรูเหลืออะไรนะคือซื้อเพราะว่าการใช้งานแบบตัวเราเนี่ยมันต้องเป็นสแตนเลสมันก็จะสามารถล้างเรื่องทำความสะอาดอะไรได้ใช่ไหม
อืม อืม มีความทนทานกว่าด้วยวัสดุ
ทนทานกว่าแต่คราวเนี้ยครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ย
ครับ
อาจจะไม่ซื้อเลสแล้วอ่ะ
อืม
คือเห็น Jet Black แล้วแบบเออถ้าไม่ถ้าไม่เอาตัว Jet Black นะอาจจะแบบโดดไป Ultra เลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือคิดอยู่แต่คือชอบมากเอา Jet Black นี่สวยจัดเลยอะ
อืมสวยครับ
เพราะรุ่นเนี้ยจอเหมือนมันขยายใหญ่ขึ้น
ใช่เขาบอกว่าเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาใน
โค้งมนขึ้น
Apple Watch เลย
ใหญ่กว่า Ultra อีกใช่ไหม
เออถ้าพื้นที่แสดงผลจริงๆถ้าวัดกันตัวต่อตัวเนี่ยเหมือนจะใหญ่กว่า Ultra อีก
เออ
ครับ
แล้วราคาเปิดตัวก็ไม่แรงเท่าไหร่
ราคาเปิดตัว หนึ่งหมื่น หมื่นสี่พันเก้าร้อยอ่ารุ่น Start นะครับที่เป็น
หมื่นสี่พันเก้าร้อย อันนี้
จี พี เอส
จี พี เอส
อ่าที่เป็นจี
อืม
พี เอสใช่
เอาจริงๆใส่ซิมเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ
ใช่ใช่ตัว cellular ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ใช่ใช่แล้วแต่ส่วนจอก็ยังเป็นพวกไอ Ionic อะไรสักอย่างใช่ไหมเหมือนเดิมอยู่
เป็นกระจกตัวรุ่นธรรมดาเป็น Ion X เหมือนเดิม
Ion X
ใช่ แต่ว่าคือหน้าจอเขาก็จะใหญ่ขึ้นเต็มขอบขึ้นแล้วก็ขอบจะมีความโค้งมนอ่าไปกับตัวเครื่องมากขึ้นนะครับคือถ้าใส่เนี่ยมันก็จะมีความโค้งอ่าดูสวยขึ้น
อืม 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 แล้วก็ข่าวดีนะฮะ mechanic การใส่สายยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสายเก่ายังใช้ได้
อ่าใช่ยังยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
เออตอนแรกได้ยินมาแล้วสะดุ้งเลยว่าสายเยอะ
อ่าอ่าอ่าคนที่ซื้อสายก็ไม่ต้องกังวลยังใช้ได้อยู่
นะ เออ แล้วยิ่งอย่างเงี้ยครับซื้อแต่ของแท้นะ
<laughs>
มันก็จะแบบรู้สึกโอ้โหถ้ามันเปลี่ยน mechanic มานี่งานเข้า
อืมแต่ว่าตัวขนาดเนี่ยจริงๆ ถ้าวัดเป็นขนาดมิลลิเมตรเนี่ยมีความเปลี่ยนไปนะครับของของซีรีส์ก่อนมันจะเป็น
อืม สี่สิบหกใช่ไหม
สี่สิบเอ็ดอ่าที่เป็นไซส์เล็กแล้วก็
อ่า
สี่สิบห้า ไซส์ใหญ่ อันนี้เปลี่ยนเป็น
อ่า
สี่สิบสอง กับ สี่สิบหกอ่าในรุ่นที่เป็นซีรีส์สิบใช่ครับ
อ๋อขยายขึ้นมา
แล้วก็เหมือนที่เมื่อกี้ที่พี่เบนบอกจะข้ามไปข้ามตัวสแตนเลสไปเลย
อืม อืม
อ่าข่าวดีก็คือไม่มีตัวสแตนเลสแล้วด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ใช้
อ่า
limited นะฮะเป็นสแตนเลส limited แล้วตอนนี้
อ่าใช่ไม่มีแล้วในข้อมือใครนะครับที่เป็นสแตนเลสนะฮะไม่มีขายแล้วนะตอนนี้คือซีซีรีส์สิบเนี่ยที่เปิดตัวมาจะมีวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม
เนี่ย ไม่มีแล้ว อลูมิเนียม
แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมเลยแต่ว่าเป็นไทเทเนียมเนี่ยขัดเงาด้วยนะ
อ๋อ อ่า
อ่าตัวขัดเงานะครับ
อุยแต่ต้องยอมรับเลย Apple แบบออกแบบนี้สุดจริงนะ
มีความหรูหราสวยงาม
เออมีความหรูหราสุดยอดเลยนะ
นะครับ ตัวที่เป็นเอ่อไทเทเนียมเนี่ยก็จะเป็นขัดเงา มีสีออกดำๆอ่ามีสีดำๆนะครับมีสีทองมีสีเงินอ่าประมาณนี้
อืม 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 คือไม่น่าเชื่อว่าจะไปทำวัสดุไทเทเนียมที่มันแบบด้านๆนะขัดมาให้มันแบบเป็น glossy ได้อะผมดูแล้วเฮ้ย
อืม
เจ๋งว่ะ
ด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์ wearable ครับก็อาจจะต้องทำให้มันดูมีความแบบหรูหราเวลามันอยู่บนข้อมือนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ ก็คืออย่างอย่างรอบที่แล้วอะผมก็ว่าหลายๆคนคิดนะอย่างผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันแยกไม่ค่อยออกระหว่างอลูมิเนียมกับไทเทเนียมถ้าถ้าไม่ได้สัมผัสนะ
อืมอืม
คือมองด้วยตาผ่านๆยิ่งถ้าคนไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยมันมองว่ามันเหมือนเหมือนกันเลยอะโอเคแล้วก็ยังมีเปิดตัวอีกอันหนึ่งที่เป็น
ครับ
AirPods
อ่าอีกตัวหนึ่ง
อ่า
Product ที่เปิดตัวในคืนในคืนที่ผ่านมานะครับก็จะเป็น
อืม
AirPods นะ
AirPods
อ่าคือตอนแรกเนี่ยทีมคุกเขาบอกว่าเปิดตัวแบบเรียกได้ว่าอัปเดตทั้ง line up เลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น AirPods รุ่นธรรมดา AirPods Pro แล้วก็ตัว
อ่า
AirPods Max นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์คือตัว
อ่า
AirPods ตัวล่างตัวนี้เป็น
สี่
AirPods สี่
ตัวสี่
อ่าก็ตามข่าวลือเลยคือเขาเปิดตัวมาสองรุ่นเป็นชื่อ
อืม อืม
AirPods สี่ เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามี สอง รุ่นย่อยอ่าตามข่าวเลยคือมีตัวที่เป็น
อืม
AirPods สี่ ตัว Start นะครับตัวนี้จะเข้ามาแทนที่ของตัว
อ่า
AirPods สอง ที่ขายอยู่ปัจจุบันนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นเหมือนกับหูฟังทรง earbud
อ่าเป็น open ear
อ่าปกติ อ่าก็จะมีความอัปเกรดก็คือเหมือนเคสเขาจะมีขนาดเล็กลง แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยเป็น
อ่า
Type C แล้วเป็นยู
ได้สี่
เอส บี Type C
อ่า
นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นอีกรุ่นย่อยเป็นตัวแพงขึ้นนะครับจะเป็น
อ่า
AirPods สี่ with Noise Cancellation
อ๋อคือใส่ตัวฟังฟีเจอร์ที่ตัดเสียงเข้าไปให้ด้วย
อ่าเป็นฟีเจอร์ที่ port มาจากตัว AirPods Pro
อ๋อ
ที่ตัดเสียงรบกวนแบบ Active นะครับสามารถกด
เพราะปกติถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่
กดปุ่มได้
Pro มันตัดไม่ได้ถูกไหมของ
ใช่
Apple อ่ะ
อ่าใช่ครับ ก็จะเป็นหูฟังที่ที่เป็นลักษณะแบบ
นี่ใส่เข้าไปให้
Open Ear ก็คือไม่ได้มีจุกหูฟังแต่ว่ามี Noise Cancelling ตัวแรกของ
อืม
Apple
เห็นเขาเคลมมาว่าเขาได้ทำแบบเหมือนไปวิจัยกับกลุ่มคนใส่แบบโหห้าสิบล้านคนนะเขาบอกว่าเนี่ยวิจัยมาแล้วใส่สบายที่สุดของเขาเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
เป็น open ear ที่ใส่สบายที่สุด
ต้องบอกว่ามีความเบานะครับ แล้วก็ใส่สบาย
อืม
เป็นเป็นจุดขายของ AirPods อยู่แล้ว
แต่ผมมันไม่เคยใส่ open ear ผมใส่แล้วชอบหลุด
จริงๆ ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นดีไซน์
เออ
Open Ear ที่มีตัว noise cancellation ต้องดูว่าจะตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหน
เออ น่าสนใจ เพราะโดยส่วนตัวผมจะใช้พวกเป็น
นะครับ
AirPods Pro ที่มันใส่เป็นจุกไง
อืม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 
เออแต่มีอันนึงค่อนข้างผิดหวังนะที่เปิดตัวมาเมื่อคืน
ครับ
AirPods Max
AirPods Max อ่าคือ
มันมันเปลี่ยนแค่สี
ใช่ AirPods Max เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีรุ่นใหม่นะครับคือเขาอัปเกรดแค่เปลี่ยนจากพอร์ตชาร์จจาก
เออ
Lightning เป็น ยู เอส บี-C แล้วก็มีออกสีใหม่นะครับ
เปลี่ยนสี
ก็มีสีที่แบบเอ่อมีความ colorful มากขึ้นอ่าให้คนได้เลือกใช้แต่ว่ายังไม่ได้มี
อาจจะเอาใจวัยรุ่น
อ่าแต่ยังไม่ได้มี major upgrade อะไรนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวของ AirPods Pro สอง เอง ตอนแรกก็คิดว่าจะมี AirPods Pro สามไหม
อืม
ในช่วงช่วงข่าวลือช่วงท้ายๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ แต่ว่ามีการเพิ่มฟีเจอร์ที่กับเอ่อเขาเน้นเรื่องสุขภาพเข้าไปอ่าคือ
อ่า
AirPods Pro เนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องของเอ่อฟีเจอร์สุขภาพ เช่นเอ่อทดสอบการได้ยินว่าเรามีมีปัญหาเรื่องหูเราเนี่ยมีเรื่องของการได้ยินที่มันผิดปกติไหมได้ยินเสียงน้อยหรือมากไปไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เอ่อมีข่าวว่าเขาจะพยายามทำให้ตัว AirPods Pro เนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องช่วยฟังสำหรับคนที่มีปัญหาด้วย
คือ คือต้องมองว่าปีเนี้ยอย่างปีที่แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาจะเน้นไปทางพวก crash detection ที่เป็นพวกเอ่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
อืม
การแจ้งเตือนคนแก่ล้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืมครับ
แล้วมีแจ้งเตือนปีเนี้ยเปิดมาปุ๊บเป็นคนที่แบบคุณผู้หญิงคนนึงแล้วไม่มีแขนข้างเลยไง
อ่าอ่า
แล้วก็เต้นตอนแรกผมผมก็งงไม่เปิดตัวมาอะไรนะเนี่ย
ตัววิตัววิดีโอเปิดตัวใช่ไหมอืม
เออคือเหมือนกับเขาเน้นเรื่องของฟีเจอร์ที่แบบเป็นเพิ่ม accessibility อ่ะ
ครับ
ช่วยให้คนที่แบบแบบเนี้ยลักษณะที่เขาจะได้แบบใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ได้สะดวกมากขึ้น
อืมเขาจะเน้นเรื่องของฟีเจอร์สุขภาพแล้วก็เรื่องของการช่วยชีวิตอ่าการมอนิเตอร์สุขภาพของเราต่างๆนะครับ
อ่า อ่า เออซึ่งแปลกนะแบรนด์อื่นเราก็ไม่ได้มีมุมนี้นะ
ใช่เขาก็จะเน้นเรื่องนี้ อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่ของ Apple ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องนี้หมด พวก Apple Watch นะครับ
อืม
แล้วก็หูฟัง AirPods ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับเรื่องของการเรื่องของการได้ยินต่างๆอ่าช่วยช่วยคนที่แบบเขาอาจจะไม่ค่อยได้ยินมีปัญหาเรื่องหูอะไรเงี้ยให้ได้ยินเยอะขึ้น
อ่าสั่งงานด้วยมือเดียวอะไรอย่างนี้ เออ เห็นเขาบอกว่าแอปไอ AirPods สองเนี่ยเดี๋ยวตอนที่ไอเฟิร์มแวร์ใหม่มันอัพมาเนี่ยไอฟีเจอร์ที่มันเป็น Active Noise Cancelling อ่ะมันจะดีขึ้นขนาดที่ว่ามันสามารถ
อืม
detect ได้เลยว่าเราอ่ะหูเราเนี่ยเป็นแบบเหมือน ไม่เป็นคนไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันจะช่วยขยายเสียงให้
ช่วยขยายเสียงที่คนพูดกับเราใช่เหมือนเป็นเครื่องช่วยฟังใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเหมือนเอ่อต้องมีการขออนุญาตจากทาง
คล้ายๆเป็นเครื่องขยายเสียงให้เราด้วยถูกไหม เออ
regulator ด้วยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะประมาณปลายปลายปี
อ๋อ ไปปลายปี
นะครับตามข่าวใช่
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยฮะคุณผู้ชม เอ ไอ
อ่าปีนี้เขาจะชูเรื่อง เอ ไอ เป็นหลักเนาะจากจากงานเปิดตัวที่เปิดตัวเรื่องซอฟต์แวร์ตอนประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาก็จะเน้นเรื่องตัว
เอ ไอ อ่า อ่า อ่า
Apple Intelligence อ่าตัว
อ่า
เอ ไอ ของทาง Apple นะครับ
ก็ต้องบอกว่าคนไทยรอไปก่อน
ใช่ อันนี้อันนี้ก็เป็นข่าวคือ iPhone 16 Series เนี่ยเอ่อ Product ใหม่ๆของ
เออ
Apple เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่อง เอ ไอ คือ build build เพื่อใช้งานกับ Apple Intelligence ได้นะ
แต่เหมือนว่ามากับเครื่องเลยถูกไหม
คือ
มากับเครื่องเลย
iOS สิบแปด เนี่ยที่ติดตั้งตัว Apple Intelligence มาเนี่ยมันจะมาเครื่อง
อ่า
ของ iPhone 16 Series ทุกรุ่นนะครับ
แต่รองรับภาษาอังกฤษ
อ่าแต่จะรองรับในในอันที่เป็น ยู เอส region นะครับแล้วก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับส่วนภาษาอื่นๆเดี๋ยวจะตามมาอ่าเป็นเป็นลำดับ
อืม อืม เอาอย่างนี้ของของเรามายังใช้ไม่ได้เหรอ
อาจจะใช้ได้แต่ว่าต้องต้องเป็นภาษาอังกฤษ
ใช้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนก็ international แป๊บหนึ่ง
อ่าใช่ครับของภาษาไทยน่าน่าจะต้องน่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยครับ
รอสักพักหนึ่งน่าจะปีหน้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อืมแต่ว่าตัว iPhone 16 Series คือ build มาพร้อมกับตัว iOS สิบแปด
อืม
อ่าคือเปิดเครื่องมาคุณก็ใช้ iOS สิบแปด เลย
อืม
นะครับ
แต่อย่างที่เราโหลดเบต้ง beta มาใช้กันก็เดี๋ยวรออัพเป็นตัว Public ก็น่าจะแบบ
อ่าใช่ตัว
ใช้งานได้
Public เนี่ยมีข่าวว่าจะออกวันที่ สิบเจ็ด
อืม
อ่าเพราะว่าตัวที่เปิดตัวเมื่อวานเนี่ยมันคืนวันที่ เก้า เข้าวันที่ สิบ เนาะ
อืม
ก็จะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งก็คือจะออกพร้อมกับตัวที่เป็นอ่า iPhone นั่นแหละครับ
อืม
ใช่ครับ
โอเคสุดยอดครับจัดกันไปเต็มๆนะฮะกับสรุปให้ฟังสั้นๆสั้นไหมเนี่ยก็ไม่สั้นนะยาวอยู่นะ
อ่า ก็ไม่สั้นนะเหมือนจะคุยกันยาวอยู่นะ
โอเคงั้นก็นะครับอย่าลืมใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone ใหม่นะครับหรือว่าอ่า Apple Watch หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ เจ Mart นะฮะวันที่
อ่า
สิบสาม
วันที่ สิบสาม วันศุกร์นี้นะครับ
นะ เวลาทุ่มหนึ่งมั้งจำไม่ผิดลองลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์เขาหรือเพจเขาก็ได้
เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ อ่า
นะฮะแล้วก็ไปรับเครื่องเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแหละ
อ่าอีกสัปดาห์หนึ่งถัดมา
อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ครับเปิดขายวันแรก
ก็ลองไปดูแล้วก็สำหรับใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก J-Point ก็ไปเป็นสมาชิกนะครับ
อืม
แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นแบบระดับ Elite Tier อะไรเงี้ยผมแว่วๆว่ามีสิทธิพิเศษด้วยคุณไม่ต้องรอเครื่อง
อ่า
เหมือนคนอื่นเขา
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีตัว
อ่าคุณรอดูแล้วกันแล้วเป็นยังไงนะครับ
นะครับ
งั้นก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว
อ่า
ผมกับน้องเต้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับ
ครับ
Tech Talk ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tech Talk.